สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบาสนะคะ วันนี้นะคะบาสจะมาชวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ผสมน้ำหอมใช้เองค่ะ ก็ที่เห็นนะคะ เป็นน้ำหอมที่บาสซื้อมานะคะจากในออนไลน์ค่ะ ก็เป็นไม่ใช่ของ original นะคะ ไม่ใช่ของแท้นะคะ แต่ว่ากลิ่นใกล้เคียงค่ะสำหรับตอนนี้ก็คือมันใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยจะลองมาทำนะคะ โดยการนำวัตถุอุปกรณ์นะคะ มาผสมใหม่ค่ะ กับน้ำหอมที่ใกล้หมดนี้นะคะ วิธีการทำนะคะก็คือ เห็นตัวนี้ไหมคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อเดฟมิกนะคะ ก็คือเป็นแอลกอฮอล์ค่ะ ที่ใช้ผสมน้ำหอมนะคะ แต่ตัวนี้นะคะเดฟมิกนะคะ เป็นแอลกอฮอล์ที่ผสมน้ำหอมแล้วก็ผสมมัสเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อมิกนะคะ 20 ซีซีก็เป็นตัวที่ใช้ผสมน้ำหอมนะคะ เป็นตัวตรึงกลิ่นนะคะทำให้กลิ่นมีความคงทนยาวนานค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวบาสจะมาแนะนำขั้นตอนการผสมน้ำหอมใช้เอง ง่ายๆ ทีละขั้นตอนเลยนะคะ เริ่มจากแนะนำวัตถุดิบก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสารจับกลิ่นนะคะ หรือว่าตัวตรึงกลิ่นนะคะ อัตราส่วนนะคะในการใช้กับน้ำหอมของเรานะคะ ก็ 20 ซีซีนะคะ ตัวนี้นะคะ 20 ซีซีนะคะ กับน้ำหอม 30 ซีซีรวมเป็น 50 ซีซีค่ะ ก็จะได้กลิ่นที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าใช้กับน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมแท้นะคะ ก็จะอยู่ได้คงทนยาวนานประมาณ 8 ถึง 12 ชั่วโมงนะคะ ตัวมิกนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเดฟมิกก็เช่นเดียวกันค่ะ ใช้อัตราส่วนน้ำหอม 1 ส่วนต่อเดฟมิก 1 ส่วนก็จะมีความคงทนเสถียรอยู่ที่ 8 ถึง 12 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เรามาเลือกน้ำหอมกันแล้วเรียบร้อยนะคะ กลิ่นนี้นะคะ ก็ไม่ใช่กลิ่นแบรนด์เนมทั่วไปอะค่ะ เป็นกลิ่นที่สั่งมานะคะ จากในออนไลน์ค่ะ เป็นกลิ่นชื่อโรงแรมหรูโรงแรมหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็กลิ่นนี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ แล้วก็กลิ่นออกแนว sport man sport girl นะคะ คล้ายๆโปโลสปอร์ตนะคะ ก็ตัวกลิ่นนะคะจะไม่ใช่แบบกลิ่นคล้ายกับกลิ่นก๊อปปี้ทีเดียวนะคะ เพราะว่าความคงทนค่อนข้างเสถียรนะคะ ที่ลองฉีดดูแล้วก็เช้าฉีดไปทำงานเย็นก็ยังคงมีกลิ่นอยู่นะคะ ค่ะ พอดีตอนนี้ขวดนี้นะคะ ก็ ขวดนี้นะคะ ประมาณ 25 ml ค่ะ แต่ว่าใช้ไปแล้วนะคะ เหลืออยู่ประมาณ 20 ml นะคะบาก็จะใช้เดฟมิกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ผสมเข้าไปในน้ำหอมตัวนี้นะคะ ให้ได้ 25 ml เท่าเดิมค่ะ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะคะว่ากลิ่นเนี่ย จะดีเหมือนที่เคยใช้ไหมนะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะเทนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว mix นะคะ ลงไปค่ะ ก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า อาจจะหกบ้างนะคะ ก็คือถ่ายทำเองแล้วก็ทำด้วยนะคะ ก็ ใส่เดฟมิกลงไป ขอประทานโทษค่ะ ใส่มิกนะคะ ตัวตรึงกลิ่นนะคะ ประมาณ 5 ถึง 10 ซีซีก็เพียงพอค่ะ มันใส่มาแล้ว 10 ซีซีนะคะ สรุป ค่ะ ก็ น้ำหอมของเรานะคะ ก็จะเพิ่มปริมาณนะคะ แต่กลิ่นก็ยังคงทนอยู่ เพราะว่าเป็นตัวตรึงกลิ่นนะคะ ที่เราใส่นี่นะคะ กลิ่นเหมือนเดิมเลยค่ะ ลองดูนะคะ